เรายังคงอยู่ในแบบฝึกหัดเดิมนะคะ คือแบบฝึกหัดที่ 12.7 เรื่องการบวกและการลบจำนวนเงินค่ะ ต่อกันในที่หน้า 159 นะคะ อันนี้เขาก็จะให้เป็นข้อความมาเป็นโจทย์ข้อความแล้วเราก็จะต้องมาเขียนแสดงวิธีทำเองนะคะ ข้อที่ 1 777 บาท 75 สตางค์รวมกับ 1,025 บาท เท่ากับเท่าไหร่ รวมกับ ก็คือนำมาบวกใช่ไหมคะ เหมือนเดิมค่ะ เราก็แยกหลักบาทกับสตางค์ เหมือนหน้าที่ 158 ที่เราทำมานะคะ แล้วก็แยก บาทกับสตางค์ออกจากกัน 777 บาท 75 สตางค์ กับ 1,025 บาท อันนี้ใครจะเอา 1,000 บาท 25 สตางค์ตัวตั้งก็ได้แล้วแต่นะคะ อันนี้เราก็เขียนเวลาเขียนเนี่ยควร ให้ตรงหลักนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ตรงหลักเนี่ยเราอาจจะบวกผิดได้ คือเป็นปัญหาเลยสำหรับคนที่ไม่ชอบเขียนเลขให้ตรงหลักนะคะ เราก็ อย่าลืมขีดเส้น1เส้นด้วยนะคะ การขีดเส้นเนี่ยทำให้เราทราบว่าอันไหนเป็นตัวบวกเป็น อันไหนเป็นโจทย์เนาะอันไหนเป็นคำตอบนะคะ ก็ควรที่จะขีดเส้นด้วย อันนี้เราก็5บวก5ได้10เวลาบวกก็บวกหลักใครหลักมันเหมือนเดิมค่ะ ใส่0ทด1 7บวก2ได้9บวกทด1ได้10อันนี้หลักใครหลักมันก่อนนะคะ ต่อมาบาท 1,000 กับ 777 ก็เป็น 1,777 บาทใช่ไหมคะ หรือ ทำไมต้องหรือ เพราะว่าตรงนี้มัน100 สตางค์ใช่ไหม ก็100 สตางค์ก็มีมูลค่าเท่ากับ1 บาท ก็อีกคำตอบหนึ่งคือ 1,778 บาทนั่นเอง สตางค์ไม่มีก็ขีดไว้หรือจะใส่ศูนย์ไว้อย่างนี้ก็ได้นะคะ ต่อมาข้อที่2ค่ะ 4,056 บาท 50 สตางค์กับ 871 บาท 50 สตางค์รวมกันได้เท่าไหร่ รวมกันก็เอามาบวก แยกบาทกับสตางค์เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เขียนตัวตั้ง แยกบาทกับสตางค์นะคะ ตามที่เราแยกหลักไว้ แล้วก็ 871 บาท ก็เขียนให้มันตรงหลักนะคะ บวกกัน 0บวก0ได้0 5บวก5ได้10ใครจะใช้วิธีใส่5ทด1ในหลักถัดไปก็ได้นะคะ6บวก1ได้7 5บวก7ได้12ใส่2ทด1 8บวกทด1เป็น9 4ดึงลงมา อันนี้ก็เป็น คำตอบมันมีหรือด้วยใช่ไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่า100บาทมีค่าเท่ากับ ไอ้100สตางค์มีค่าเท่ากับ1บาทใช่ไหม ก็จะได้4,928บาท อีคำตอบ1นะคะ ก็อย่าลืมตอบเลขไทย ต่อไปข้อที่3 309บาท50สตางค์มากกว่า199บาท75สตางค์อยู่เท่าไหร่อันนี้ถามความแตกต่างเนาะก็นำมาลบนะคะ แยกบาทกับสตางค์เหมือนเดิมตัวตั้งก็ต้องเป็นตัวมากคือ309แล้วก็50สตางค์ก็ไว้อย่างนี้ต่อมา199ก็เขียนแล้วก็75สตางค์ก็อยู่ในหลักของสตางค์ อันนี้ก็ต้องมีการกระจายหรือการยืมนั่นเอง เราเลือกได้ว่าเราจะยืมแบบปกติหรือว่าจะยืมแบบ100สตางค์ก็ได้หมดนะคะ อันนี้ขอเลือกเป็นแบบยืม100สตางค์นะคะยืม100สตางค์หรือยืม1บาทก็คือ รวมกับเดิมที่มี50ก็เป็น150อันนี้ก็309ก็เหลือ308นะคะ150ลบออก75ก็เหลือ75 308ลบออก199ก็เหลือ109ใครที่ทำวิธีนี้และกรณีที่ตัวตั้งมันน้อยกว่าตัวลบอ่ะมันก็ต้องไปแบบ กระจายขึ้นไปอีกสูงๆอย่างเงี้ยมันก็เลอะเทอะใช่ไหมก็ไปคิดในกระดาษทดแล้วเอามาเติมก็ได้ค่ะ ต่อมาข้อที่4 6,701 บาท50สตางค์รวมกับ819บาท75สตางค์เท่ากับเท่าไหร่ อันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะบวกแบบปกตินะคะ0บวก5ได้5ค่ะ5บวก7ได้12ใส่2ทด1 9บวก1เป็น10บวก1เป็น11ใส่1ทด1 0บวก1ได้1บวกทดอีก1ได้2ค่ะ7บวก8ได้15ใส่5ทด1 6บวก1เป็น7ก็ข้อนี้ก็จะตอบ 7,521 บาท25 สตางค์ค่ะ ก็เขียนคำตอบเป็นเลขไทยด้วย ต่อมาในข้อที่ 5 ค่ะ 598 บาท 75 สตางค์น้อยกว่า 1,025 บาท 25 สตางค์อยู่เท่าไหร่ อันนี้ก็ โจทย์ ถามในเชิงเปรียบเทียบเนาะก็จะนำมาลบนะคะ ก็แยกบาทกับสตางค์เหมือนเดิม อันนี้เราให้ตัวมากเป็นตัวตั้งตัวมาก ก็คือ 1,025 บาท คำว่าตัวตั้งเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะต้องมาก่อนเสมอไปนะคะมันอาจจะเขียนทีหลังก็ได้อาจจะอยู่เป็นลำดับที่2ก็ได้ บางคนอาจจะไปภาพจำว่าเอ้ยตัวตั้งจำเป็นต้องอยู่ตัวแรกเสมอไม่ใช่นะคะ มันแล้วแต่ ที่โจทย์ถาม อันนี้เดี๋ยวเรา กระจายมา100สตางค์นะคะอันนี้ได้125อันนี้ก็เหลือ1,024ก็ไปทำการลบมาในกระดาษทดเรามาเติมก็ได้นะคะ125ลบ75ก็จะเหลือ50ต่อมา1,024ลบ598ก็จะเหลือ426ค่ะ ก็แสดงว่าข้อนี้ตอบ426บาท50สตางค์นะคะ ต่อมาข้อที่6ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ 8,758 บาทมากกว่า 7,286 บาท50สตางค์อยู่เท่าไหร่ อันนี้ถามในเชิงเปรียบเทียบอีกแล้วก็นำมาลบนะคะ แยกบาทกับสตางค์เหมือนเดิม แล้วตัวตั้งก็คือตัวที่มากก็คือ 8,758 ไม่มีสตางค์ก็ใส่0ไว้2ตัวนะคะ ต่อมาตัวลบก็คือ 7,286 บาท50สตางค์นำมาลบกัน อันนี้ก็ เราลองลบแบบปกติบ้างนะคะ0กับ0ลบกันเหลือ0 0ลบ5ไม่ได้กระจายนะคะก็คือยืมนั่นเอง0ตรงนี้เป็น10 8เหลือ7 10ลบ5เหลือ5 7ลบ6เหลือ1 5ลบ8ไม่ได้กระจายค่ะ5กลายเป็น15 7ก็เหลือ6 15ลบ8เหลือ7 6ลบ2เหลือ4 8ลบ7เหลือ1ก็แสดงว่า ได้คำตอบคือ 1,471 บาท 50 สตางค์นะคะ ก็เรียบร้อยแล้วในหน้าที่159ค่ะเดี๋ยวเราไปรับชม แบบฝึกหัดหน้าถัดไปในวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ